ดิ ชนะ
อีซีเรียกเมฆดาบเทพดาบเซียนมาแล้ว
เอาละทุกคนทำงานได้ ทำไมสายตัวยังไม่มาป่านนี้ล่ะ
ลุงฟ้าเฝ้าไว้นะผมจะดูลาดเราก่อน
EP 46628 16133หัวหน้าเรียก
ไปเร็ว
ไป
เฮ้ย
หยุดเลยตำรวจหยุดนะเราก็ตำรวจมากัน
เร็วเร็ว
หยุดนะตำรวจ
เร็วถอยไปก่อน เร็ว
เร็วไปสิ หยุดนะไม่อย่างนั้นจริงนะหยุดนะ อย่ายิงผมอย่ายิงผมอย่าขัดขืนนะอยู่เฉย
หยุดนะหยุดนะ
อย่ายิงผมอย่ายิงผม
จับเอาไว้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
ถอยไปสิ
เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
สูง
อะไรเนี่ย
ลุยเข้ามาแล้ว
มันอะไรกัน
ถอยไป
เฮ้ย เอาเปลี่ยนชุดก่อนสิ
ไปไปเจ้าหน้าที่ ยกมือขึ้นขึ้นมาดิ
อย่าดีกว่า
ยิงเลย เอาสิ
ก็ได้เรามาแข่งกันว่าใครเร็วกว่านับ1 ถึง 3 1 2หยุดนะ